สวัสดีครับ ผมโจ้ 2JB แล้ววันนี้เราอยู่ในช่วงเล่นไปเรื่อยนะครับ โดยช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงใหม่ของช่องเรานะครับ ก็จะเป็นการนำเอาเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม PC มือถือ PlayStation หรือคอนโซลต่างๆ กีฬาหรือบอร์ดเกมนะครับนำมารีวิวให้เพื่อนทุกคนได้รับชมกันนะครับโดยในวันนี้นะครับจะอยู่กับเกม Genshin Impact ครับใน patch 3.5 patch ล่าสุด และตัวละครล่าสุดนะครับเดเซียนะครับ คำเตือนก่อนที่จะเริ่มเนื้อหานะครับ คลิปนี้นะครับจะไม่มีการพูดถึงกระแสหรือว่าข้อดีข้อเสียของน้องเดเซียที่มีอยู่ใน community ปัจจุบันนะครับ โดยในคลิปนี้เนี่ยจะพูดในฐานะที่อวยน้องล้วนๆนะครับ ซึ่งเกริ่นก่อนก็คือผมเนี่ยโดนน้องตกเป็น waifu ตั้งแต่ในตัวของตัวอย่าง patch ซูเมรุเข้าแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ รอน้องมาตลอดแล้วในที่สุดเปิดกาชาได้มาแล้วนะครับ ซึ่งอุตส่าห์ได้ waifu ของตัวเองมาทั้งทีนะครับ จะ เอาไปยืนเป็น off-field สลับ ไปรับ damage อย่างเดียวก็ยังไงอยู่นะครับ วันนี้จะมา test ดูว่าถ้าเอาเดเซียยืน เป็นตัวหลักเนี่ย damage pure ๆของน้องเนี่ยได้ประมาณไหนบ้างนะครับ โดยพื้นที่จะใช้ทดสอบเนี่ยจะเป็น Abyss ชั้นบน ห้องที่1นะครับ ซึ่ง Abyss เนี่ยก็ถูกมองว่าเป็น คอนเทนต์ ที่เรียกว่าน่าจะเป็น end game ของ Genshin Impact นะครับ เรามาดูตัวละครที่ใช้กันนะครับ ก็จะเป็น 3 ตัวนะครับ เป็นเดเซีย คาซึฮะ เบนเน็ตนะครับ จะทดลอง 2 เงื่อนไขก็คือเงื่อนไขแรกใช้ เดเซียเป็นคน ต่อย ulti ตัวเดียวนะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่ 2 ก็คือใช้คาซึฮะกับเบนเน็ต buff โดยที่ค่าสถานะของเดเซียของผมก็จะเป็น ลักษณะประมาณนี้นะครับ เลือด 39,000 นะครับ พลังโจมตี 1,554 นะครับ อาวุธเป็น อาวุธประจำตัวเบคอนคัตหนึ่งนะครับ stat อื่นๆ อัตราคีนะครับ 66.1% ความแรงคี 181.4 นะครับฟื้นฟูพลังงาน 142 แล้วก็โบนัสไฟ 46.6 นะครับ artifact เป็น emblem นะครับ เน้นต่อยล้วนๆนะครับ stat ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวของนาฬิกาเป็นพลังชีวิตนะครับ ถ้วยโบนัสความเสียหายไฟ แล้วก็หมวกเป็นความแรงคีครับ กลุ่มดาวยังกลุ่มดาวศูนย์อยู่นะครับ พรสวรรค์นะครับ 680 ลงมง ulti มาแล้วเรียบร้อยสำหรับทดสอบนะครับ ตัวต่อไปเป็นคาซึฮะนะครับ เป็นสายชำนาญธาตุแต่ว่าดาบเนี่ยยัง ใช้ฟาโวอยู่นะครับ ผมไม่มี Freedom Swan นะครับ ยังไม่ได้สักที Artifact เป็น สี่ลมนะครับ กลุ่มดาว0พรสวรรค์788ครับ แล้วก็เป็นเน็ตตัว buff อีกหนึ่งตัวนะครับ อาวุธเป็นฟาโวเหมือนกัน Artifact เป็น4 No Blade นะครับ ใช้ buff ถ้าไม่ตาย กลุ่มดาว5นะครับ ยังไม่ได้ปลด6พรสวรรค์เลเวล9โอเค เดี๋ยวเรามา test ใน Abyss กันครับ ผมยกเลิกการท้าทายอันเก่าออกไปก่อน โอเคใน Abyss ที่เราจะ test นะครับ จะเป็นชั้น 12 โดยที่ buff Abyss รอบนี้เนี่ยเป็นปฏิกิริยาแพร่ขยายกับ บีบอัดนะครับ ซึ่ง ไม่เกี่ยวกับที่เราจะ test นะตอนนี้นะครับ ตัวละครเอาไป test 3ตัวนะครับ เดเซียคาซึฮะ เป็นเน็ตห้องล่างเป็นอะไรก็ได้ นี่ก็เดี๋ยวมา test ดีเซียเงื่อนไข แรกกันนะครับ เลือก buff พลังป้องกันมา ต่อยต่อยต่อย 1,400 แล้วก็ฮิตสุดท้าย 14,000 นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เมื่อกี้นี้ที่เห็น skill cooldown อยู่นั่นคือ ผมไปวนมา 2-3 รอบแล้วไม่ติด cri hit สุดท้ายสักทีนะครับ เพิ่งจะติดเมื่อกี้นี้ ที่ต่อมาเดี๋ยวลอง ดู buff ของเบนนี่กับคาซึฮะกันบ้างนะครับ ขอเพิ่มขึ้นมาเป็น 21,000 นะครับ ประมาณ 1 เท่า แล้วก็ปิดที่สุดท้าย 28,700 นะครับ ครับ damage ของเดเซียใน C0 นะครับ ก็จะมี ประมาณเท่าที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ไม่ buff อยู่ที่ประมาณ 10,000 ต่อฮิตนะครับ แล้วก็ได้ buff คาซึฮะกับเบนเน็ต ไปก็เพิ่มเป็น 20,000 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเบาอยู่ดีถ้าเกิดจะยืน เป็นตัว DPS on field นะครับ เดี๋ยวไปต่อ C1 กันนะครับ C1 เนี่ยความสามารถก็คือ เพิ่มเลือดมาเลย 20% นะครับ แล้วก็ ค่า ความเสียหายของ skill E เพิ่มมา 3.6 แล้วก็ของ ulti เพิ่มมา 6 นะครับ ซึ่งเราจะสนใจ ตรงนี้นะครับ เราเปิดใช้ C1 ครับซึ่งหลังจากเปิดใช้แล้วนะครับ stat จาก 39,000 ใน C0 เนี่ยก็เพิ่มมาเป็น 42,000 นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับ ในเงื่อนไขเดิม ชั้น 12 เหมือนเดิม โอเค เข้ามาแล้วก็รับ buff พลังป้องกันนะครับ จาก หมัดละ 10,000 เพิ่มมาเป็น 16,000ครับก็ damage ของ Dehya นะครับ จาก C0 เป็น C1 ก็จะเป็น ประมาณที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ ในเงื่อนไขแรกเนี่ยเพิ่มมา จาก ฮิตละ 10,000 มาเป็น 16,000 นะครับ เงื่อนไข 2 จาก 20,000 นิดๆเพิ่มมาเป็น 29,000 นะครับ ก็ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า แรงอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ การเพิ่มขึ้นมาจากกลุ่มดาว 0 เพิ่มมาเป็นกลุ่มดาว 1 แต่ว่าถ้าเทียบกับตัวยืน field ตัวอื่นแล้วก็ น่าจะยังเหนื่อยอยู่ดีนะครับสำหรับ damage ประมาณนี้ แต่เราไม่สนใจครับ waifu Dehya ไปต่อ มาดูกลุ่มดาว 2 กันบ้างนะครับ กลุ่มดาว 2 เนี่ยเป็น กลุ่มดาวที่ ใช้คำว่ามาเพิ่ม ความสามารถ จากเดิมของ skill E นะครับ เพราะ skill E ของเดิมเนี่ยมันมี downtime ที่สูงมากนะครับ ก็ กลุ่มดาว 2 ก็มา แก้จุดนี้นะครับ ก็จะมีการเพิ่มขึ้นมา ได้อีก 6 วินาที แต่ว่า ไม่ใช่กลุ่มดาว ที่ผมสนใจ คือ ผมสนใจสายต่อย เพราะฉะนั้น ปลด และ ไปต่อเลยครับ อันนี้เป็นกลุ่มดาวที่ จะมาลอง test กันต่อนะครับ กลุ่มดาวที่ 3 เพิ่มเลเวลของ ulti เพิ่มมาอีก 3 ระดับ ไป ปลด C3 มาแล้วนะครับ จะไปดูซิ เลเวล 13 ค่าพลังของเลเวล 13 ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ เพิ่มความเสียหาย 2 อันขึ้นมา แต่ว่า อย่างอื่นยังเหมือนเดิมนะครับ จะไป test กัน ต่อด้วย 2 เงื่อนไขเหมือนเดิมครับ นะครับก็ ผ่าน กลุ่มดาว ที่ 3 มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง damage ของ ulti จากกลุ่มดาว 1 มาเป็นกลุ่มดาว 3 เนี่ยก็ ถือว่าเพิ่มขึ้นพอสมควร นะครับ ในเงื่อนไขแรกที่เป็นเดเซียตัวเดียวเนี่ยเพิ่มจาก 16,000 เป็น 18,000 นะครับ ประมาณนั้นต่อฮิตแล้วก็ส่วนเงื่อนไขที่เป็นการ buff เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาจาก 29,000 เพิ่มมาเป็น 34,000 นะครับก็เพิ่มมาฮิตแล้วประมาณ 5,000 ก็ถือว่าแรงเพิ่มขึ้นพอสมควร แต่ว่าตอนนี้แพงแล้วนะครับตัวละครนี้โดยปกติก็ต้องรักจริงหรือว่าต้องดีจริงๆถึงจะมาถึง C ระดับนี้ได้ ต่อมาเป็นกลุ่มดาว 4 กลุ่มดาว 4 เนี่ยจะไม่มีการเพิ่ม damage นะครับ แต่จะเป็นการกลบจุดอ่อนเดิมของ ulti ของเดเซียดีกว่านะครับ จาก เดิมเนี่ยที่เป็น ulti ที่ใช้พลังงานถึง 70 หน่วยนะครับ แล้วก็ ตัวค่อนข้างจะหิวพลังงาน ก็จะมีการเพิ่มความสามารถในการฟื้นฟู พลังงาน 1.5 หน่วยทุกฮิตนะครับ แล้วก็นอกจากฟื้นฟูพลังงานแล้วเนี่ย ก็จะมีการฟื้นฟูพลังชีวิต 2.5% ของค่าพลังชีวิต2สูงสุดในทุก 0.2 วินาทีนะครับ ก็เหมือนการต่อยดูดเลือด แล้วก็เหมือนการต่อยแล้วได้พลังงานขึ้นมาคล้ายๆกับไรเดนฟัน แล้วก็ได้พลังงานธาตุขึ้นมานะครับ ก็กลุ่มดาว มีอัพนะครับ กลุ่มดาวนี้เนี่ยไม่ใช่ damage ก็จริง แต่ว่าเดี๋ยวจะไป test ให้ดูนะครับว่า ได้พลังงาน กลับมาเยอะขนาดไหน โอเคก็ buff พลังป้องกันเหมือนเดิม เงื่อนไขแรกครับเดเซียต่อยเหมือนเดิม โอเคครับ ก็ผ่าน C4 กันมาเรียบร้อยนะครับ ตัวของ พลังงานที่ได้ก็จะ ตามที่เห็นดังรูปที่โชว์ไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวมาดู กลุ่มดาวกันต่อนะครับ กลุ่มดาวที่ 5 นะครับ เพิ่มเลเวลของ skill E ไม่สนใจครับข้าม ปลดแล้วไปต่อเลยครับ กลุ่มดาวที่ 6 นะครับ เพิ่มอัตรา cri ของ ulti 10% นะครับ และทุกๆการ cri 1ครั้งเนี่ยจะเพิ่มความแรง cri ขึ้น 15% และเพิ่มระยะเวลา ของ ulti เพิ่มขึ้นอีก 0.5 วินาทีนะครับ โดยที่เอฟเฟกต์จะเกิดขึ้น ทุก 0.2 วินาที และเกิดได้มากสุด ที่ 2 วินะครับ คือเพิ่มระยะเวลา ulti 2 วิ แล้วก็เพิ่มความแรง cri ได้มากสุด 60% นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มดาวที่ เพิ่ม damage สูงสุดแล้วของ เดเซียนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าสุดๆของตัวละครตัวนี้ของกลุ่มดาวเนี่ย จะไปได้ประมาณไหนนะครับ อัพเลย ไปลอง test สำหรับการรีวิว damage ของเดเซียนะครับ จาก C0 ไป C6 นะครับ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยตัว damage จาก C0 ไป C6 เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 1 เท่านะครับ เทียบกันก็ เพื่อนๆก็สามารถเอาข้อมูลนี้ไปพิจารณาการ เปิดน้องได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่ชอบมองแล้วว่าแบบ ไม่ไหวต้องลงทุนขนาดนี้แต่ว่า ได้ damage เท่านี้จะข้ามไปตัวอื่นก็ นี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆทุกคนเลยนะครับสำหรับผม อยากให้ waifu ของตัวเองยังไงก็ต้องได้ยืนบนสนามให้นานที่สุดถึงได้ลุยมาขนาดนี้นะครับ คลิปรีวิวเกมคลิปแรก Genshin Impact น้องเดเซียก็จะจบด้วยเนื้อหาประมาณนี้นะครับ ถ้าหากผมพูดผิดหรือ ยังไงหรือว่าไม่พอใจยังไงก็ขออภัย มาณที่นี้ด้วยนะครับแต่หากถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ให้ พวกเรา 2JB Toy Collection นะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ